ปีแห่งการสร้างประวัติศาสตร์โทษนะครับ ปีนี้เป็นแห่งปีแห่งพันธมิตรนะครับ ผมมีความมั่นใจว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ทุกท่านทราบเป็นอย่างดีนะว่า เราจะให้ความคุ้มครองปกป้องทุกครอบครัวไทยนะครับ ปีนี้เราจะร่วมมือกันครับทำให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จ ร่วมเฉลิมฉลองการครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัทครับ
Thank you for a great start to two thousand eleven.
ขอขอบคุณครับจากการเริ่มผลงานอันยิ่งใหญ่ในปีนี้ครับ
And I hope that this year brings you much happiness, much success, and of course, much prosperity.
ผมขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับ เจริญก้าวหน้า มีแต่ความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
Where is A A C P going?
เอ ซี พี อยู่ที่ไหนครับ
Pentinunga!
เป็นที่หนึ่งครับ
ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณชำเลืองชาติสุวรรณ ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ให้เกียรติร่วมกล่าวเปิดงาน Annual Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และร่วมแสดงความยินดีให้กับผู้รับรางวัลคุณวุฒิทั้ง เก้าสิบสาม รางวัล บนเวทีแห่งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
การให้บริการที่ดีเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญและสามารถสะท้อนได้ถึงภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท โดยภาพลักษณ์ที่ดีที่ว่านี้ต้องดีทั้งในด้านความมั่นคง คือความสามารถของบริษัทในการจ่ายเงินตามกรมธรรม์และด้านการให้บริการที่รวดเร็ว โปร่งใสและเป็นธรรม สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งในส่วนของการให้บริการนั้น ตัวแทนประกันชีวิตถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการทำหน้าที่ดังกล่าว โดยทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการทำความเข้าใจระหว่างบริษัทและลูกค้า ดังนั้นตัวแทนประกันชีวิตที่ดีจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อบริษัท ในด้านการให้บริการแก่ลูกค้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงาน Annual Awards สองพันสิบ Glowing Night of Stars คืนจรัสแสงดาวแห่งเกียรติยศ และขอถือโอกาสนี้อำนวยพรให้ตัวแทนประกันชีวิต และธุรกิจประกันชีวิตของบริษัทอยุธยาอลิอันซ์ ซี พี ประกันชีวิตจงบรรลุเป้าหมายตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับอยุธยา Allianz ซี พี Annual Award สองพันสิบ นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
Glowing Night of Star คืนเดือนแสงดาวแห่งเกียรติยศ
ใช่แล้วนะครับพร้อมต้อนรับทั้ง เก้าสิบสาม ดวงดาวนะครับ มอบรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดกันก่อนนะครับนั่นคือรางวัลประเภทคุณวุฒิผู้บริหารฝ่ายขายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Sales Executive of the Year สองพันสิบ ระดับผู้อำนวยการบริหารอาวุโสฝ่ายขายอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณสง่าพิชยางกูลครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสง่าพิชยางกูลอีกครั้งดังๆเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณสง่าด้วยนะครับ
รางวัลคุณวุฒิผู้บริหารฝ่ายขายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Sales Executive of the Year สองพันสิบ ระดับผู้อำนวยการบริหารฝ่ายขายอันดับที่หนึ่งได้แก่ คุณสมภพบุญกัลยา
รางวัลคุณวุฒิผู้บริหารฝ่ายขายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Sales Executive of the Year สองพันสิบ นะครับระดับผู้อำนวยการบริหารฝ่ายขายอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณชนทิชาชุติจิตวิทยาครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลคุณวุฒิผู้บริหารฝ่ายขายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ คุณชนทิชาชุติจิตวิทยานะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ
Sales Executive of the Year สองพันสิบ ระดับผู้อำนวยการฝ่ายขายอันดับที่หนึ่งได้แก่ คุณวิมลคุณากรเสถียรค่ะ
เป็นคุณวุฒิผู้บริหารฝ่ายขายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Sales Executive of the Year สองพันสิบ นะครับ ระดับรองผู้อำนวยการฝ่ายขายอันดับที่หนึ่งได้แก่ คุณชัยยาโภคทรัพย์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอแสดงความยินดีปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ ปรบมือต้อนรับด้วยครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ